ช่อง Tam Jai To Day บทที่ แปดร้อยสามสิบสาม วิกฤตของตึกว่างเยเว่หลินหยุนมองดูยังท้องฟ้าที่สงบนิ่งด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่างูยักษ์ย้ายแปดหัวนั้นมาจากการบำเพ็ญบนดาวดวงไหนแต่ว่ารอให้เขากลับไปยังสัพพโลกได้เมื่อไหร่เขาจะต้องจับงูตัวนี้มาต้มให้ได้ กระจกเฮ้าเทียนดาบเฮ้าเทียน ไม่น่าแปลกใจที่เมื่อดาบเฮ้าเทียนเจอกับกระจกที่เหลืออยู่นี่แล้วมีปฏิกิริยาขึ้นมา จากชื่ออาวุธวิเศษทั้งสองนี้เจ้าของของพวกมัน น่าจะเป็นคนผู้หนึ่ง กระจกเฮ้าเทียนสามารถซ่อมแซมมิติที่เปิดออกจากวิชาเรียกเชิญต่างมิติได้ มันน่าจะเป็นอาวุธวิเศษที่สามารถควบคุมพลังของอวกาศได้ บางทีระดับการบำเพ็ญของฉันอาจต่ำเกินไปที่จะกระตุ้นมัน เมื่อคิดถึงกระจกเฮ้าเทียนทันใดนั้นจู่ๆหลินหยุนก็นึกถึงสองคำสุดท้ายที่งูยักษ์ย้ายแปดหัวตะโกนขึ้นมา เผ่าโบราณนี่น่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่ง หรือว่าเจ้าของกระจกเฮ้าเทียนจะมาจากเผ่าโบราณ ดูท่าเผ่าโบราณนี้น่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอำนาจค่อนข้างมากในยุคอันห่างไกลของโลก ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพิจารณาจากความเกรงกลัวเผ่าโบราณของงูยักษ์แปดหัวแล้วคนกลุ่มนี้น่าจะเป็นตระกูลบำเพ็ญเซียนตระกูลใหญ่ แต่ว่า เห็นได้ชัดว่าโลกในปัจจุบันไม่เหมาะสำหรับผู้บำเพ็ญเซียนแล้ว ดังนั้นเผ่าโบราณน่าจะทิ้งโลกนี้ไปตั้งนานแล้ว ในระยะไกลฉินหลันร้องไห้ด้วยความปีติยินดีเมื่อครู่เธอตกใจจนแทบตาย เจ้าสัตว์ประหลาดแปดหัวนั่นน่ากลัวมากจริงๆแรงกดดันอันมหาศาล แม้แต่ฉินหลันซึ่งอยู่ห่างออกไปเป็นกิโลก็ยังกดดันเกินกว่าจะเงยหน้าขึ้นมอง ครั้งนี้แต่เดิมเธอคิดว่าหลินหยุนคงยากที่จะรอดแล้วแต่ไม่คาดคิดเลยว่าในช่วงนาทีสุดท้ายปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น แสงสีขาวกลุ่มหนึ่งเปล่งออกมาและสัตว์ประหลาดแปดหัวนั่นก็ถอยกลับอย่างช้าๆสิ่งนี้ทำให้ฉินหลันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เซียวหยุนนายโอเคไหมฉินหลันตะโกนเสียงดังและวิ่งไปทางหลินหยุน ฉันสบายดีไม่ต้องห่วงหลินหยุนเอ่ยและเดินไปทางฉินหลัน เมื่อทั้งสองพบกันฉินหลันก็คว้าแขนของหลินหยุนเอาไว้และมองไปทั่วตัวเขานายไม่เป็นไร ดีมากจริงๆหลินหยุนยิ้มน้อยๆไม่ต้องมองแล้วฉันสบายดีจริงๆฉินหลันจับมือหลินหยุนและพูดด้วยสีหน้ากังวลว่าพวกเรารีบกลับไปจีนกันเถอะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว อืมหลินหยุนรับคำอย่างรวดเร็ว อันที่จริงฮิโรชิ ทาเคดาน่าจะเป็นด่านสุดท้ายของเจ้าหน้าที่ระดับสูงญี่ปุ่น ถ้าฮิโรชิทาเคดาล้มเหลวเช่นกันอย่างนั้นเจ้าหน้าที่ระดับสูงสุดของญี่ปุ่นก็ควรต้องล้มเลิกการเป็นศัตรูกับหลินหยุนและหันมาใช้นโยบายเป็นมิตรนุ่มนวลแทน อย่างไรก็ตามหลินหยุนไม่ต้องการให้ฉินหลันเป็นกังวลในเมื่อเธอต้องการกลับไปโดยเร็วเขาก็ย่อมตกลง หลินหยุนนำฉินหลันออกไปจากพื้นที่ ทั้งสองเดินไปตามทางด่วนและเตรียมที่จะหารถกลับเข้าเมือง อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเจ้าหน้าที่ของญี่ปุ่นได้ปิดกั้นพื้นที่นี้เอาไว้ล่วงหน้าเมื่อพวกหลินหยุนเดินไปนานกว่าสิบนาทีก็ยังไม่เห็นรถ ในที่สุดก็มีรถยนต์โตโยต้าคราวสีดำสองคันเข้ามาหาพวกเขาก่อน ชายชราคนหนึ่งมาพร้อมกับคนหนุ่มสาวสองคนลงมาจากรถ ชายชราแต่งกายสุภาพเรียบร้อยในชุดสูทสีดำผูกไทดูเป็นทางการอย่างยิ่ง ปรมาจารย์หลินผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของญี่ปุ่นซาวากิยามากูชิ ผมได้รับคำสั่งจากท่านประธานาธิบดีให้มาส่งปรมาจารย์หลินและคุณหนูฉินหลันไปที่สนามบิน ทันทีที่ฉินหลันได้ยินเรื่องนี้เธอก็ตื่นตัวขึ้นในทันทีสายตาของเธอจ้องไปที่ชายชราอย่างเย็นชาและพูดอย่างเย็นชาว่ายังจะมาไม้นี่อีก พวกคุณต้องการหลอกเราไปที่ไหนอีก ชายชราโค้งตัวให้ฉินหลันคุณหนูฉินหลันครั้งนี้เป็นเรื่องจริง แม้แต่ราชครูแห่งญี่ปุ่นก็ยังตายไปแล้ว ถ้าต้องการรั้งปรมาจารย์หลินเอาไว้ก็คงต้องใช้แค่ระเบิดนิวเคลียร์แล้ว อ้อใช่ท่านประธานาธิบดีให้ผมนำจดหมายฉบับหนึ่งมาส่งถึงปรมาจารย์หลินและขอให้ปรมาจารย์โปรดอ่านดู ชายชราโค้งคำนับให้หลินหยุนจากนั้นก็ยื่นซองหนังสีเหลืองให้หลินหยุน หลินหยุนเหลือบมองดูบนซองมีตัวอักษรใหญ่สองสามคำปรมาจารย์หลินเท่านั้น นี่คือจดหมายขอโทษในจดหมายถูกเขียนขึ้นด้วยความจริงใจอย่างมากประธานาธิบดีญี่ปุ่นกำลังลดท่าทีของตนเองลงต่ำอย่างยิ่ง แต่ว่าในนั้นก็ยังมองออกถึงในคุกคาม เนื้อหาโดยรวมพูดถึงหากปรมาจารย์หลินตอบรับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติอย่างนั้นเขาก็จะส่งหลินหยุนกลับไปจีน แต่หากปรมาจารย์หลินต้องการแก้แค้นแม้ว่าญี่ปุ่นจะต้องใช้ระเบิดนิวเคลียร์แม้ว่าทั้งสองประเทศจะเข้าสู่สงครามพวกเขาก็จะไม่นั่งรอความตาย ความหมายก็คือพวกเราญี่ปุ่นไม่ได้กลัวคุณแต่เป็นเพราะไม่ต้องการให้เกิดสงครามขึ้นมา หลินหยุนเองก็ไม่เคยคิดจะทำลายเจ้าหน้าที่ระดับสูงของญี่ปุ่นทิ้ง แม้ว่าเขาจะทำลายเจ้าหน้าที่ระดับสูงกลุ่มนี้ไปอีกไม่นานก็จะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกกลุ่มเข้ามามีอำนาจอยู่ดี เพื่อผลประโยชน์ของตัวญี่ปุ่นเองพวกเขายังคงมีท่าทีเป็นปรปักษ์กับชาวจีนและหลินหยุนอยู่ดี ยิ่งไปกว่านั้นหลินหยุนเองก็ไม่ต้องการให้ทั้งสองประเทศทำสงครามกัน ถ้าเขาคิดทำลายเจ้าระดับสูงสุดของญี่ปุ่นจริงๆอย่างนั้นสงครามระหว่างสองประเทศย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อย่างแน่นอน ส่งพวกเรากลับเถิดหลินหยุนเอ่ยเสียงเรียบ ชินหลันกังวลอยู่บ้างเสี่ยวหลันครั้งนี้จะเป็นการหลอกลวงหรือไม่ หลินหยุนยิ้มน้อยๆและพูดว่าไม่ครั้งนี้เป็นความจริง ชินหลันพยักหน้าตอนนี้เธอเชื่อในหลินหยุนอย่างหน้ามืดตามัวบ้างแล้ว ชายชราโค้งคำนับขอบคุณปรมาจารย์หลินที่เมตตา ผมจะไปส่งคุณที่สนามบินเดี๋ยวนี้ ทะเลสาบเยหยาประเทศจีน ค่ายกลรวมพลังห้าธาตุพรสวรรค์ที่อยู่ด้านนอกเย่ซื่อหมิงเจ้าสำนักอูอิงในที่สุดก็รอจนปรมาจารย์ค่ายกลมาถึงแล้ว ผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักอูอิงเขาชี้ไปที่ชายชราในชุดดำด้วยใบหน้าที่มีความสุขและกล่าวว่าท่านเจ้าสำนักนี่คืออาจารย์โอหยาง เย่ซื่อหมิงประสานมือโค้งคำนับ อาจารย์โอหยางเป็นผู้วางค่ายกลรวมพลังห้าธาตุพระสวรรค์ในสมัยนั้นมาจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่ถูกทำลายผู้น้อยนับถืออย่างยิ่ง วันนี้มีท่านอาจารย์โอหยางมาที่นี่ค่ายกลนี้จะต้องพังทลายลงอย่างแน่นอน อาจารย์โอหยางมีสีหน้าหยิ่งผยองอยู่บ้างเขาเอื้อมมือไปจับกับเย่ซื่อหมิงและมองไปยังที่ทิศทางของทะเลสาบเย่หว่าด้วยใบหน้าที่เย็นชาและเย่อหยิ่ง ก็แค่ค่ายกลรวมพลังเท่านั้นแค่ดีดนิ้วก็ทำลายได้แล้ว เย่ซื่อหมิงดีใจมากถ้าอาจารย์โอหยางสามารถทำลายค่ายกลนี้ได้สำนักอู่อิงของผมจะขอบคุณอย่างมาก อาจารย์โอหยางหัวเราะดูฉันทำลายมันให้ดี พูดจบอาจารย์โอหยางก็เชิดหน้ายืดอกตรงแล้วก้าวเข้าสู่อาณาเขตค่ายกลโดยตรง เย่ซื่อหมิงยืนอยู่ข้างนอกและเฝ้าดูอาจารย์โอหยางหายเข้าไปในป่าใบหน้าของเขามืดมนอยู่บ้าง ผู้อาวุโสใหญ่อาจารย์โอหยางผู้นี้หยิ่งผยองเกินไปแล้วคนแบบนี้จะมีเวทมนต์เหมือนข่าวลือจริงหรือ ผู้เฒ่าตบหน้าอกของตนและรับรองกับเขาเจ้าสำนักค่ายกลในโลกนี้หากอาจารย์โอหยางที่อยู่ในระดับสิบอันดับแรกไม่สามารถทำลายได้ อย่างนั้นก็ยากสำหรับคนอื่นที่จะทำลายมันแล้ว เย่ซื่อหมิงพยักหน้า อย่างนั้นก็รอดูกันเถอะ ไม่กี่นาทีต่อมาอาจารย์โอหยางก็ออกมาจากค่ายกลท่าทางของเขาดูอับอายอยู่บ้าง อาจารย์โอหยางเป็นยังไงบ้างผู้อาวุโสใหญ่ถามอย่างกระตือรือร้น ใบหน้าของอาจารย์โอหยางดูปั้นยากอยู่บ้างคือฉันประเมินคนที่วางค่ายกลต่ำไปค่ายกลไม่ใช่ค่ายกลรวมพลังธรรมดาทั่วไป ในค่ายกลรวมพลังยังมีค่ายยกป้องกันอีกชุดหนึ่งอยู่ในนั้นเมื่อครู่ฉันเกือบจะออกมาไม่ได้แล้ว เห็นได้ชัดว่าอาจารย์โอหยางได้ใช้ค่ายกลกระบี่ล้างผลาญห้าธาตุไปแล้ว เย่ซื่อหมิงขมวดคิ้วและถามว่าแม้แต่อาจารย์โอหยางก็ทำลายค่ายกลนี้ไม่ได้หรือ ในโลกนี้ยังมีใครที่สามารถทำลายมันได้อีก อาจารย์โอหยางกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเจ้าสำนักเย่อย่ากังวลแม้ว่าฉันจะทำลายค่ายกลอันใหญ่โตนี้ไม่ได้แต่ว่า ฉันสามารถพาพวกคุณผ่านพ้นมันไปได้อย่างปลอดภัยและไปถึงภูเขา เย่ซื่อหมิงเอ่ยอย่างรู้สึกประหลาดใจอาจารย์โอหยางไม่จำเป็นต้องทำลายอาคมขอแค่สามารถพาพวกเราขึ้นไปบนภูเขาได้ก็พอแล้ว เมื่อเราไปถึงภูเขาแล้วจับปรมาจารย์หลินนั่นได้ค่ายกลก็จะพังทลายลงเอง อาจารย์โอหยางพยักหน้าและกล่าวว่าทุกท่านมากับฉัน ฉันจะพาพวกนายฝ่าค่ายกลนี้ไปเอง ระดับค่ายกลของอาจารย์โอหยางนั้นไม่ธรรมดาจริงๆแม้ว่าเขาจะไม่สามารถทำลายอาคมที่ถูกวางไว้โดยหลินหยุนได้แต่ว่าหลังจากลองไปหลายสิบครั้งเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เมื่อเป็นเวลาราวตีสองกว่าในที่สุดอาจารย์โอหยางพากลุ่มสำนักอูอิงมาปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูตึกว่างเยเว่ ช่อง Tam Jai To Day บทที่แปดร้อยสามสิบสี่การรวมตัวของสี่ตระกูล เย่ซื่อหมิงเตะประตูตึกว่างเยเว่ให้เปิดออก ปรมาจารย์หลิน นายมันพวกเต่าหัวหด ตอนนี้ฉันอยากเห็นนักว่านายจะหนีไปไหนได้อีก ผู้อาวุโสใหญ่และคนอื่นๆต่างมองไปรอบๆด้วยความตกตะลึงและสูดกลิ่นอายชีทิพย์อันเข้มข้นอย่างตะกละตะกลาม เจ้าสำนักชีทิพย์ในที่แห่งนี้เข้มข้นกว่าภายนอกมาก จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นมันเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับพรแห่งฟ้าดินในตำนาน ปรมาจารย์หลินช่างเลือกสถานที่ได้ดีจริงๆเย่ซื่อหมิงยิ้มอย่างเย็นชาหลังจากฆ่าปรมาจารย์หลินเพื่อล้างแค้นให้ลูกชายของฉันได้แล้วที่นี่จะเป็นอาณาเขตของสำนักอูอิงเรา ผู้อาวุโสใหญ่ยิ้มแล้วพูดว่า ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะย้ายสำนักมาที่นี่ด้วยเลยดีกว่า ถ้าเราสามารถบำเพ็ญในที่แบบนี้เป็นเวลาสักสิบปีความแข็งแกร่งของสำนักอูอิงเราถึงแม้จะไม่สามารถพูดได้ว่าตามทันสีผู้ตั้งมั่นรักษา แต่อย่างน้อยๆก็คงจะสามารถสูสีได้กับห้าสำนักใหญ่ ผู้อาวุโสรองยิ้มและพูดว่าแน่นอนชีทิพย์ของที่นี่เข้มข้นขนาดนี้ต่อให้เป็นคนโง่หากบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ไม่กี่ปีก็สามารถกลายเป็นปรมาจารย์ได้ พวกคนในสำนักอูอิงทุกคนต่างมีความสุขและโลภมากอยากจะซึมซับชีทิพย์ของที่นี่ อาจารย์ซูยืนอยู่บนดาดฟ้าและมองลงมาที่คนของสำนักอูอิงซึ่งทำตัวราวกับโจร คือคิดจะยึดครองที่นี่ต้องถามฉันก่อนว่าเห็นด้วยไหม เย่ซื่อหมิงมองขึ้นไปที่อาจารย์ซูนายก็คือปรมาจารย์หลิน ผู้อาวุโสใหญ่รีบพูดอย่างระมัดระวังเขาไม่ใช่ปรมาจารย์หลินเขาเป็นเพียงศิษย์ของปรมาจารย์แต่การบำเพ็ญของเขาไม่ธรรมดาครั้งที่แล้วฉันแพ้ให้กับเขา คุณแพ้ให้เขาเย่ซื่อหมิงรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสใหญ่นั้นเขารู้ดีอย่างยิ่งจัดว่าเป็นปรมาจารย์ขั้นสูงสุดแล้ว ลูกศิษย์ของปรมาจารย์หลินสามารถเอาชนะผู้อาวุโสใหญ่ได้ นี่เห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของปรมาจารย์หลินนั้นยากเกินกว่าจะหยั่งถึง อย่างไรก็ตามเย่ซื่อหมิงกลับไม่ได้กังวลเขาคิดว่าความแข็งแกร่งของเขาจะต้องไม่ได้กว่าปรมาจารย์หลินอย่างแน่นอน จงให้ปรมาจารย์หลินออกมารับความตายเดี๋ยวนี้ นายที่เป็นแค่ศิษย์คนหนึ่งไม่คู่ควรที่จะพูดกับฉันเย่ซื่อหมิงตะโกนอย่างเย่อหยิ่ง อาจารย์ซูกล่าวอย่างเย็นชาถ้าอาจารย์ของฉันอยู่ที่นี่จะปล่อยให้พวกนายมาทำตัวเหิมเกริมได้หรือไง เย่ซื่อหมิงขมวดคิ้วและพูดขึ้นโอ้อย่างนั้นปรมาจารย์หลินก็ไม่อยู่ที่นี่งั้นหรือ อย่างนั้นก็จัดการพวกนายก่อนแล้วรอให้ปรมาจารย์หลินมา ผู้อาวุโสใหญ่ให้โอกาสท่านล้างแค้นแล้ว ผู้อาวุโสใหญ่ยิ้มอย่างขมขื่นขึ้นมาและเอ่ยขึ้นเจ้าสำนักฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เย่ซื่อหมิงยิ้มอย่างชั่วร้ายฉันรู้ ดังนั้นจึงให้ผู้อาวุโสรองช่วยคุณจัดการกับเขาพร้อมกัน ผู้อาวุโสใหญ่ดีใจอย่างยิ่งดี พี่รองลำบากแล้ว ถัดจากเขาผู้อาวุโสรองที่ไว้คราวแพ้เช่นเดียวกับเขาก็หัวเราะขึ้นไม่เป็นไร อาจารย์ซูนั้นเหนือกว่าผู้อาวุโสใหญ่เล็กน้อยแต่ว่าหากเพิ่มผู้อาวุโสรองขึ้นมาด้วย เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามอาจารย์ซูกลับไม่ได้ประมาทเลยสักนิด ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเย็นชาดังขึ้น สองรุมหนึ่งจะถือว่ามีความสามารถอะไรกัน ฉันจะเล่นเป็นเพื่อนพวกนายเอง ซูหนันในชุดดำทั้งตัวออกมาจากบ้านคฤหาสน์และยืนอยู่ข้างอาจารย์ซู สำนักอูอิงล้อมรอบทะเลสาบเยหยาเป็นเวลาหลายวันซูหนันที่ได้รับข่าวก็รีบกลับมาจากจงเฟยอยู่เพื่อช่วยอาจารย์ซูปกป้องตึกว่างเยเว่ ยังมีผู้ช่วยเย่ซื่อหมิงตกตะลึงเขาจ้องไปที่ซูหนันและถามขึ้นนายเป็นใคร ซูหนันพูดอย่างเย็นชาฉันเป็นว่าที่ศิษย์ของปรมาจารย์หลินอยากพบอาจารย์ของฉันก็ต้องข้ามฉันไปให้ได้ก่อน อ้อปรมาจารย์หลินผู้นี้ถึงกับมีการรับว่าที่ศิษย์แล้วช่างเย่อหยิ่งเสียจริงเย่ซื่อหมิงเยาะเย้ยดูถูก ผู้อาวุโสสามผู้อาวุโสสี่ผู้อาวุโสห้าพวกคุณไปพร้อมกัน สิ่งที่สำนักอูอิงของพวกเรามีคือคนลองดูสิว่าปรมาจารย์หลินจะมีศิษย์กี่คน จากนั้นก็มีผู้อาวุโสสามและผู้อาวุโสห้าออกมาข้างหน้าและเตรียมต่อสู้กับอาจารย์ซูและซูหนัน น่ารังเกียจเสียจริง พวกนายที่เป็นนักบูของตะวันออกทำไมถึงได้ไม่มีคำพูดคำจาที่กล้าหาญเลยสักนิด ต่อสู้ก็ต่อสู้ ทำไมถึงได้เรียกผู้ช่วยกันฉันละอายแทนพวกนายจริงๆเสียงที่เกียจคร้านกังขึ้นมาฝ่าบาทคานอตวินเลียวกับนกตัวใหญ่ที่บินออกจากป่าถัดจากคฤหาสน์และลงมาหยุดยืนอยู่ข้างซูหนัน ฝ่าบาทคานอตินเลี่ยมติดตามอยู่ข้างอีหลิงมาโดยตลอดแต่หลังจากที่ไม่นานมานี้เขาได้ยินเรื่องวิกฤตที่ทะเลสาบเย่หว่าเข้าก็รีบกลับมา เย่ซื่อหมิงขมวดคิ้วมองไปยังฝ่าบาทคานอตินเลี่ยมผู้บำเพ็ญพิเศษจากตะวันตก คิดไม่ถึงเลยว่าปรมาจารย์หลินไม่เพียงแต่เย่อหยิ่งแต่ยังสมรู้ร่วมคิดกับผู้บำเพ็ญพิเศษจากตะวันตกด้วย เขาต้องการเป็นศัตรูกับนักบูชาวจีนทั้งหมดงั้นหรือ ฝ่าบาทคานอตินเลี่ยมเลิกคิ้วจากนั้นก็มองไปที่เย่ซื่อหมิงอย่างเย่อหยิ่งฉันคือฝ่าบาทคานอตินเลี่ยมผู้สูงศักดิ์เป็นแดร็กคิวล่า ส่วนนายก็แต่นักบูมนุษย์ผู้ต่ำต้อยถึงกับกล้ามาทำให้ฉันไม่พอใจ อีกเดี๋ยวฉันจะส่งนายไปหาเทพแห่งแสงสว่างที่น่าตายนั่นซะ เย่ซื่อหมิงแค่นเสียงอย่างเย็นชาและมองดูผู้อาวุโสคนอื่นๆท่านผู้อาวุโสทั้งหลายพวกคุณก็ไปด้วยกัน กำจัดผู้บำเพ็ญพิเศษจากตะวันตกอันหยิ่งผยองนี่ซะ ได้ ผู้อาวุโสที่เหลือคนอื่นๆก็ก้าวไปข้างหน้าและยืนอยู่กับผู้อาวุโสใหญ่และคนอื่นๆผู้อาวุโสเก้าคนต่อสู้กับอาจารย์ซูซูหนันและฝ่าบาทคานอตินเลี่ยมทั้งสามคน ผู้เฒ่าโสเก้าคนเจ็ดคนในนั้นเป็นปรมาจารย์ระดับสูงสุดและมีเพียงสองคนเท่านั้นที่เป็นปรมาจารย์ระดับใหญ่ อาจารย์ซูเองก็เป็นปรมาจารย์ขั้นสูงสุดด้วยเช่นกัน ส่วนซูหนันนั้นได้ละทิ้งวิธีการบำเพ็ญแบบดั้งเดิมและเปลี่ยนมาเป็นวิชาพินาศไม่สิ้นสูญที่หลินหยุนถ่ายทอดให้แทน ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาก็อยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้นสูงสุดเช่นกัน ส่วนความแข็งแกร่งของฟาบาทคานอตินเลี่ยมนั้นหากแบ่งตามระดับของนักบู้ชาวจีนก็น่าจะอยู่ในระดับปรมาจารย์สูงสุดเช่นกัน อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของซูหนันและฟาบาทคานอตินเลี่ยมน่าจะแข็งแกร่งกว่าอาจารย์ซู นั่นเพราะท้ายที่สุดแล้ววิชาพินาศไม่สิ้นสูญถือเป็นวิชาการบำเพ็ญเซียนที่แท้จริงเมื่อเทียบกับวิชาที่หลินหยุนถ่ายทอดให้อาจารย์ซูแล้วก็ยังแข็งแกร่งกว่าหลายเท่า ส่วนฟาบาทคานอตินเลี่ยมที่มีฐานะเป็นเจ้าชายแห่งเผ่าโลหิตย่อมครอบครองพลังที่มากกว่าเผ่าโลหิตอื่นๆ ตระกูลโลหิตถือเป็นหนึ่งในหมื่นตระกูลผู้บำเพ็ญเซียนและหมื่นตระกูลผู้บำเพ็ญเซียนนั้นความแข็งแกร่งของลูกหลานก็สามารถเทียบเท่าได้กับผู้บำเพ็ญเซียนที่แท้จริง นอกจากนี้ปรมาจารย์ระดับสูงสุดเหมือนกันก็มีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างมาก ในการต่อสู้ครั้งนี้ผู้อาวุโสทั้งเก้าของสำนักอูอิงไม่แน่ว่าจะสามารถเอาชนะคนทั้งสามได้ เย่ซื่อหมิงตะโกนอย่างเย็นชาจัดการพวกเขา การต่อสู้สะเทือนแผ่นดินเปิดฉากฆ่าฟันขึ้นทันที เมืองหลวงตระกูลหวางตระกูลอันดับหนึ่งของสี่ตระกูลขุนนาง ในห้องโถงของตระกูลหวางหวางจิงหลงที่มีใบหน้าสง่างามกำลังนั่งอยู่ที่ตำแหน่งผู้นำ ถัดมาก็เป็นผู้นำตระกูลขุนนางทั้งสามที่นั่งอยู่ด้วย ในห้องโถงมีเพียงแค่พวกเขาสี่คน อย่างไรก็ตามคนสี่คนนี้ถือเป็นการดำรงอยู่ของตระกูลขุนนางระดับสูงสุดที่ตระกูลทั้งจีนจะต้องแหงนหน้ามอง เมื่อทั้งสี่คนนี้เป็นพันธมิตรกันก็จะสามารถมีอิทธิพลต่อนโยบายระดับชาติของจีนได้ อาจกล่าวได้ว่าในห้องโถงนี้ไม่ได้มีคนสี่คนแต่เป็นยักษ์ใหญ่สี่คน หวังจิงหลงเหลือบมองคนทั้งสามและพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน พวกนายน่าจะได้ยินเรื่องที่หลินหยุนทำในญี่ปุ่นแล้วนี่ถือเป็นโอกาส หลิวเทียนเฉิงผู้นำตระกูลหลิวเงยหน้าขึ้นมองหวังจิงหลงและถามด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมนายคิดจะทำอย่างไร สายตาของหวังจิงหลงเหี้ยมเกรียมขึ้นสยบด้วยความเงียบ พวกเราควรจะถามท่านประธานาธิบดีว่าเตรียมตัวจะจัดการกับคนบ้าที่พยายามจะก่อสงครามระหว่างสองประเทศยังไง ผู้นำของทั้งสามตระกูลมองหน้ากันและพยักหน้า หลิวเทียนเฉิงเอ่ยถามจะเริ่มเมื่อไหร่ หวังจิงหลงเอ่ยขึ้นตอนนี้ ทั้งสามพยักหน้าตกลง ประเทศจีนคฤหาสภาประเทศ เหอเจียหลงเป็นทหารหน่วยรบพิเศษที่มีชื่อนายหนึ่งเขามีส่วนสูง หนึ่งจุดเก้า เมตรและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์ของคฤหาสภาประเทศ ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องความปลอดภัยของบุคคลสำคัญของจีน เมื่อเห็นว่าเป็นเวลาบ่ายสี่โมงกว่าแล้วเจียหลงก็กำลังจะเปลี่ยนกันในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามในเวลานี้เองจู่ๆเจียหลงกลับเบิกตากว้างและมองไปยังขั้นบันไดหยกขาวที่หน้าคฤหาสภาประเทศ นั่นมัน ผู้นำของสี่ตระกูลขุนนาง พระเจ้าผู้นำของทั้งสี่ตระกูลขุนนางมารวมกันที่นี่ นี่มันเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นกันแน่ จำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ผู้นำตระกูลขุนนางทั้งสี่ตระกูลมาที่คฤหาสน์สภาประเทศด้วยกันเป็นเพราะต้องการโต้กลับเพื่อป้องกันจากการโจมตีของเวียดนาม หรือว่าญี่ปุ่นจะทำสงครามกับพวกเราแล้ว เรื่องที่หลินหยุนเอะกับญี่ปุ่นนั้นคนจีนจำนวนมากก็ล้วนรู้ดีและเขาเจียงหลงเองก็ไม่มีข้อยกเว้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ